ฝนตกอย่างก็ฟ้ารั่วครับพี่โอ้ยฟ้ารังฝนสดใสเสมอนะพี่เนาะตอนนี้ก็พายุเข้านะพี่เนาะน่าจะทั่วถึงใช่ไหมน่าจะทั่วถึงตอนนี้ก็ อ่าแดดแดดมานานแล้วพี่เนาะมีฝนสลับมาบ้างแต่ตอนนี้เริ่มครึ้มแล้วก็ ฝนหนักตลอดเลยครับพี่เพชรบูรณ์ก็ชุ่มฉ่ำกันไปนะพี่เนาะก็ บอนสีเราชอบบอนสีเราชอบเนาะแบบว่าอากาศแบบว่าอ่าร้อนร้อนเออแล้วก็มีฝนหน่อยร้อนชื้นเขาเรียกร้อนชื้นร้อนชื้นนะพี่เนาะฝนตกทั่วประเทศไทยอย่างแน่นอนเพราะว่าตอนนี้กรมอุตุบอกว่าพายุเข้าอ่ะสวัสดีครับพี่สวัสดีครับสองสามสี่บาร์มีบอลมีบอลสีที่สวยมาแบ่งปันนะครับผมจะส่งไปรษณีย์หนึ่งต้นสองต้นห้าสิบสามต้นส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับโทรหรือ add ไลน์เบอร์โทรด้านล่างด้านล่างด้านล่างนี้ได้เลยจ้าศูนย์สองสี่เก้าสามหนึ่งศูนย์เก้าเก้าเจ็ดนะอะไรวันนี้ มหาชัยไม้ทุกต้นอยู่ในกระถาง ห้าจุดห้า นะพี่เนาะนี่เลยฟอร์มใหญ่ๆฟูๆสวยๆแบบนี้แต่แหงเยียงข้างกันให้ดูครับพี่มหาชัยหนึ่งร้อยครับพี่ร้อยเดียวเนาะสวยๆเลยนี่เลยเขียวตัดแดงมหาชัยจ้ะอ่ะลิ้นมังกรไฟนี่เลยเขียวครับพี่ป้ายแดงสวยๆลิ้นมังกรไฟโอ้โหต้นนี้สวยจังมากพี่ดูหลอดใหม่ นี่หลอดใหม่อย่างจึ้งร้อยห้าสิบครับพี่ลิ้นมังกรไฟครับผมเขียวแดงสวยๆครับผมและต้นนี้อุทยานหลวง ราชพฤกษ์แผงครับพี่เหลืองหน้าแดงนะพี่แล้วด่างเหลืองและมีแดงแทรกมาด้วยครับพี่เนี่ยอุทยานหลวง ราชพฤกษ์หลอดใหม่มาแล้วจ้ะพี่แผงหน้าแดงตอนนี้ขอสามร้อยจ้ะพี่สวยๆอุทยานแผงเด้องามงามงามพี่ปกติเขาจะด่างเหลืองอันนี้แบบมีแดงแทรกมาด้วยครับพี่อุทยานหลวงราชพฤกษ์ แผงแดงแล้วกันผมเลยเป็นแผงแดงแล้วกันแล้วตอนนี้พันดาวฟอร์มสวยๆครับพี่เม็ดสีแจ่มๆมาแล้วหนึ่งร้อยจ้า พันดาวพันดาวเพชรเจ็ดสีอันนี้ไม่ใช่หนออันนี้ลูกคนละแม่ <laughs> ถอนก่อนถอนก่อนอ่าเพชรเจ็ดสีครับพี่นี่เลยหนึ่งร้อยนะครับผมฮับครึ่งฮับครึ่งเพชรเจ็ดสีร้อยเดียวจ้ะ ด้านในด้านในด้านในเดี๋ยวเอื้อมไปตรงนี้ต้นนี้ครับพี่นี่เลยหนุมานเผาลงกาครับพี่หนึ่งร้อยห้าสิบจ้ะนี่เลยฟอร์มใหญ่ฟู ห้าจุดห้า หลอดใหม่มาอีกแล้วสวยโตไวครับพี่หลอดใหม่เพิ่งกลางอีกหลอดนั้นมาอีกแล้วร้อยห้าสิบหนุมานเผา ลงกาจ้ะอ่ะวางก่อนด้านนี้เนาะมณีล้อมเพชรสวยเด็ดตลอดกาลมณีล้อมเพชรหนึ่งร้อยจ้านี่เลยนี่เลยหน้าด่างชมพูสวยๆร้อยเดียวมณี ล้อมเพชรจ้ะพี่แล้วก็รัตนสินเนาะ รัตนสินหนึ่งร้อยครับพี่นี่เลยป้ายแดงแจ่มแจ่มนะพี่เขียวตัดแดงที่จริงใจฟอร์มใหญ่ล้น ห้าจุดห้า ครับพี่ร้อยเดียวร้อยเดียวเนาะ รัตนสินแล้วก็โลตาเมืองต้นนี้อ่ะฟอร์มใหญ่ๆครับพี่ล้น ห้าจุดห้า เช่นกันครับผมหนึ่งร้อยหลวงตาเมืองจะบีหลวงตาเมืองใบใหม่ล่าสุดใบนี้ใบนี้ครับพี่นี่เลยใบที่ด่างให้สวยร้อยเดียวหลวงตาเมืองจ้ะ ดาราดาราดาราครับพี่อ่ะดารานภรสแฮะดารานพรัตน์ครับพี่นี่เลยต้นนี้หนึ่งร้อยจ้ะพี่หนึ่งร้อยร้อยเดียวดารานพรัตน์ครับพี่หน้าป้ายสวยๆแล้วก็อีกหนึ่งต้นด้านในแจ่มเช่นกันอ่ะดาราครับพี่ให้เลือกหนึ่งร้อยต้นที่สองครับผมต้นที่สองนี่เลยป้ายแจ่มป้ายลึกเช่นกันครับพี่ดาราร้อยเดียวต้นที่สองครับผมต้นที่สอง ด้านนี้มีอะไรบ้างอ่ามี เท้าลำไผ่อันนี้ฟอร์มกอแพ็คคู่ครับพี่ฟอร์มกอแพ็คคู่มีสองต้นเนาะสองต้นในกระถางเลยเท้าลำไผ่นี่เลยจ้ะก้านแดงด้วยหน้าแดงตัดเขียวหนึ่งร้อยครับพี่ร้อยเดียวเท้าลำไผ่สวยๆอ่ะเดี๋ยวผมยกให้ดูดีกว่าว่าสองต้นคู่จริงๆเด้อนี่จ้ะนี่จ้ะได้ไปสองต้นในกระถางเท้าลำไผ่ครับพี่ร้อยเดียวสวยคุ้มๆจ้าแล้วก็มีใบกลม เรียกทรัพย์ครับพี่นี่เลยใบกลมบล็อกใบแข็งก้านแข็งครับพี่นี่เลยไม้ทรงฟอร์มเตี้ยนะพี่ชื่อว่าเรียกทรัพย์รูปงามนำเพาะอ่ะเอาหนึ่งร้อยครับพี่ร้อยเดียวเรียกทรัพย์จ้ะ สวยๆเลยจ้า เพชรเจ็ดสีครับพี่อันนี้ฟอร์มใหญ่สวยๆเลยผมขึ้นไปแล้วเมื่อกี้ต้นหนึ่งอันนี้เป็นต้นที่สองก็แล้วกันนะพี่เนาะอ่ะเพชรเจ็ดสีต้นที่สองครับพี่หนึ่งร้อยฟอร์มใหญ่ไซส์สวยผมยกให้ดูดีกว่านี่เม็ดสีแจ่มมาแล้วนะพี่เนาะด่างขาวมาแล้วแล้วก็มีกัดเม็ดสีสวยๆมาแล้วนี่ด้านข้างครับพี่ฟอร์มใหญ่ไซส์สวยของแท้หนึ่งร้อยครับพี่เพชรเจ็ดสีมีเพชรเจ็ดสีแล้วต้องมีเศรษฐีพันล้านครับพี่ของคู่กันนะแนวแนวเศรษฐีพันล้านครับผมนี่เลยฟอร์มด่างสวยโบบาโบบาครับพี่หนึ่งร้อยเช่นกันจ้ะมีเพชรเจ็ดสีและต้องมีเศรษฐีพันล้านครับพี่ของคู่กันของคู่กันอ่ะต้นนี้มณีลักษมีครับพี่ไซส์ใหญ่ล้น ห้าจุดห้า ไม้แบบว่ามีหัวไซส์แม่พันธุ์แล้วแหละนะด้านข้างครับพี่มณีลักษมีหน้าสวยเลยหนึ่งร้อยจ้าหนึ่งร้อยมณี ลักษมีครับพี่นี่เลยด่างแจ่มๆแล้วก็ต้นนี้ครับผม กาคาบพริก ฟอร์มสวยคาบมาเยอะจัดครับพี่นี่เลยคาบเข้าไปแทบจะครึ่งใบครึ่งใบกันเลยทีเดียวเชียวกาคาบพริก ไม้หัวฟอร์มใหญ่เช่นกันครับพี่ไซส์ใหญ่แม่พันธุ์ด้านข้างครับพี่อ่ะต้นนี้ขอสองร้อยครับพี่สวยจัดประหลัดบอกเลยกาคาบพริกไซส์สวยแม่พันธุ์ครับมาเยอะจัดครับพี่ต้นนี้เด็ดเกิน ชมพูเขียวสวยๆเลยครับพี่ต้นนี้ชมพูพานครองเมืองเนาะอันนี้เป็นสองต้นคู่เช่นกันจะมีสองต้นนะพี่ในกระถางครับพี่หนึ่งร้อยจ้าชมพูพานครองเมืองครับพี่ชมพูตัดเขียวสวยๆครับผมและ สองต้นคู่ในกระถางเช่นกันกระถางนี้แหลมสมิลาครับพี่ด่างแจ่มๆเลยมีสองต้นเช่นกันเช่นกันครับพี่นี่เลยด่างสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมอ่ะแหลม สมิลาครับพี่หนึ่งร้อยไปหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยร้อยเดียวได้สองต้นคู่ในกระถางฟอร์มใหญ่ครับพี่หน้าสวยแบบนี้นี่เลยจะด้านข้างอ่าแล้วก็มีนี่เลยทีเด็ดรัศมีจันทร์ครับพี่สวย แจ่มว้าวครับพี่หน้าป้ายตัดเขียวสวยๆเลยแล้วก็มีความแบบสะดือเหลืองตัดชมพูนะพี่รัศมีจันทร์จะด้านข้างหลอดใหม่พุ่งมาแล้วครับพี่เว้ยหลอดใหม่สวยพุ่งเกิน สามร้อยครับพี่ต้นนี้สามร้อยรัศมีจันทร์ครับพี่นี่เลยหน้าเขียวมันจะมีอีกหน้าหนึ่งนะพี่รัศมีจันทร์นะที่พื้นใบเขาจะเป็นอมเหลืองหน่อยมันจะเป็นเหลืองตัดเหลืองผมว่า หน้านั้นมันมันสีไม่ค่อยตัดเท่าไหร่แต่อันนี้คือเป็นหน้าพื้นเขียวนะพี่เขียวตัดนี่เลยตัดด่างชมพูอมเหลืองครับพี่รัศมีจันทร์ครับพี่หน้าเทพๆครับผมต้นนี้สามร้อยแจ่มเกินแล้วก็ มานี่ มณีล้อมเพชรอ่าขึ้นไปแล้วต้นหนึ่งอันนี้เป็นหนึ่งร้อยครับพี่มณีล้อมเพชรหนึ่งร้อยต้นที่สองนะครับผมต้นที่สองใส่ number ให้เรียบร้อยเรียบร้อยจ้ะพี่แล้วก็เศรษฐีพันล้านครับพี่หนึ่งร้อยเช่นกันต้นที่ สองครับผมอ่าเศรษฐี พันล้านหนึ่งร้อยต้นที่สองจ้า
ใครไม่สดนางรากสดครับพี่แถมแถมนางรากสดหน้าเขียวตัดแดงครับพี่ผมลงฟอร์มกอแพ็คคู่ให้มีสองต้นในกระถางครับพี่นี่เลยหน้าเขียวตัดแดงแบบนี้แบบนี้ครับพี่คัดสวยๆให้เลยสองต้นคู่ในกระถางครับพี่กระถางละหนึ่งร้อยได้ไปสองต้นสำหรับนางรากสดครับพี่หน้าเขียวตัดแดงที่จริงใจใครไม่สดแต่นางรากสดแฮ่อ่ะสวยๆครับพี่เดี๋ยวคัดให้ตรงนี้เนาะกระถางละหนึ่งร้อยครับผมนางรากสดร้อยเดียวได้สองต้นคู่มาทางนี้ทางนี้ครับพี่นี่เลยครับแม่เขียวเขียวตัดแดงอุ้ยหน้าสวยๆครับพี่มื่นมื่นมื่นเฮ้ยลื่นนะพี่เออลื่นลื่นลื่นฝนลื่นฝนครับพี่พื้นลื่นหน่อยนะเมื่อคืนฝนตกหนักมากนี่นางรากสดครับพี่เขียวแดงอ่ะด้านด้านหลังนี้เป็นอันนี้นะพี่หนุมานตัวเก้าครับพี่หนึ่งร้อยเช่นกันแต่หนุมานตัวเก้านี่ลงไว้หนึ่งต้นในหนึ่งกระถางกระถางละหนึ่งร้อยครับพี่นี่เลยฟอร์มใหญ่หน้าสวยๆครับพี่ซูมเข้าไปอีกซูมเข้าไปอีกเออ ร้อยเดียวครับพี่หนุมาน ตัวเก้าครับผมกระถางละหนึ่งร้อยวางอยู่กับนาง รากสดจ้า ลูกไม้ลูกไม้ครับพี่ใบกลมครับพี่ไม่มีสะโพกกัดตัดเม็ดแดงสวยๆต้นนี้เลยครับพี่กระถาง ห้าจุดห้า นิ้ว ห้าจุดห้า นิ้วด้านข้างครับพี่ลูกไม้ใบกลมใบใหม่ล่าสุดใบนี้ใบนี้ครับพี่โอ้โหเม็ดแดง จัดเกินครับพี่ห้าร้อยสวยๆครับพี่ห้าร้อยใบกลมลูกไม้ใบกลมครับผมเม็ดแดงตัดกันโคตรแจ่มครับผมและตอนนี้ใบไทยลูกไม้ใบไทยครับพี่เดี๋ยวเอากระถางแปดกันแล้วกันนี่เลยฟอร์มเต็มไซส์กระถางแปดสวยๆแบบนี้ เป็นลูกไม้ ด่างชมพูนะพี่เป็นลูกไม้ใบไทยด่างชมพูครับพี่นี่เลยเนาะนี่ใบไทยใบยาวอ่ะประมาณนี้ครับพี่ด่างสวยด่างชมพูนะด่างชมพูนะพี่นะนี่เลยอย่างเงี้ยชมพูฮาร์ฟครึ่งเลยกระถางอ่าแปดนิ้วครับพี่นี่มากลางมือให้ดูต้นนี้ขอห้าร้อยครับผมลูกไม้ ด่างชมพูกระถางแปดนิ้วห้าร้อยสวยๆส่วนไซส์กระถาง ห้าจุดห้า ผมก็มีอ่ะผมให้ต้นนี้แล้วกันครับพี่หน้าสวยนี่จ้ะลูกไม้อันนี้คือต้นเดียวกันนะพี่นะต้นเดียวกันแต่อันนี้คือฟอร์มไซส์กระถาง ห้าจุดห้า ห้าจุดห้า นี่คือขอสองร้อยห้าสิบครับพี่ลูกไม้ด่างชมพูครับพี่ใบไทยสวยๆสองร้อยห้าสิบกระถาง ห้าจุดห้า ส่วนกระถางแปด ไซส์แม่พันธุ์ครับพี่มีหัวแล้วขอห้าร้อยพอนี่เลยจำๆเลยจ้ะอ่ะด้านนี้ ทองหล่อครับพี่ทองหล่อไม้หน่อสวยๆนะพี่นี่เลยให้น้ำกิ้งกุดิกกุดิกกุดิกอ่ะใบใหม่กลางแล้วเดี๋ยวให้ดูใบใหม่หน่อยซูมเข้าไปครับพี่นี่เลย โฟกัสให้ใกล้ทองหล่อแต่สวยจริงครับพี่สองร้อยครับพี่ทำงามมา ทองหล่อสองร้อยแม่ฟ้าหลวงไม้แยกหน่อครับพี่นี่เลยด่างชมพูแจ่มแจ่มหนึ่งร้อยจ้ะร้อยเดียวแม่ฟ้าหลวง แยกหน่อแยกหน่อแยกหน่อแล้วก็หนึ่งเดียวหนึ่งเดียวครับพี่นี่เลยหน้าแดงๆที่จริงใจให้หนึ่งเดียวในจักรวาลครับผมสองร้อยห้าสิบจ้ะสองร้อยห้าสิบหน้าแดงเข้มปัดเลยครับพี่หลอดใหม่มาแล้วเด้อนี่เลยหลอดแดงออกมาเลยจ้ะแล้วก็มี อันนี้เมืองนครชุมเมืองนครชุมครับพี่สวยหนึ่งร้อยจ้ะเมืองนครชุมร้อยเดียวครับผมนี่เลยแล้วก็มีไม้แยกหน่อครับผมเมืองเกาะเกร็ด แผงม่วงนะพี่นี่เลยหน้าม่วงหน้าม่วงหน้าม่วงเมืองเกาะเกร็ดหน้าม่วงสวยๆนี่เลยครับพี่ ม่วงแหมของแท้เนาะหลอดใหม่มาแล้วครับพี่ไม้แยกหน่อด้วยสามร้อยห้าสิบครับพี่เมืองเกาะเกร็ดไม้หน่อ หน้าม่วงครับพี่สวยๆแล้วก็มีไม้หน่ออีกหนึ่งต้นต้นนี้สวยๆครับผมแสงทองคำไม้หน่อนี่เลยด่างเหลืองเดี๋ยวตอนโตเขาจะกัด เม็ดแดงนะพี่สวยๆสำหรับไม้ต้นนี้นะพี่ไม้หน่อแสงทองคำหลอดใหม่มาแล้วหนึ่งร้อยห้าสิบครับผมไม้แยกหน่อ แสงทองคำจ้า ไม้เหลืองไม้ใหม่ต้นนี้ชื่อว่าพราวตะวันนะพี่พราวตะวันนี่เลยมีเม็ดขาวและเม็ดแดงและชมพูครับพี่เม็ดสามสีนี่เลยตัดมาที่พื้นใบนะพี่พื้นใบเขียวด่างเหลืองนะพราวตะวันครับผมสองร้อยห้าสิบครับพี่ต้นนี้จัดไปไม้ใหม่ตระกูลไม้เหลืองพราวตะวันครับผมไม้เลจำนวนอย่างน้อยครับผมสองร้อยห้าสิบพอจัดไปตัวนี้สวยๆแล้วก็ เวสเกตครับพี่นี่เลยจะถูกจะแดงก็ขอให้เบจะถูกจะจะโดงจะแพงก็ขอให้แดงไว้ก่อนเออจะถูกจะแดงอะไรล่ะจะถูกจะแพงก็ขอให้แดงไว้ก่อนอ่ะเวสเกตครับพี่ใหญ่ๆล้น ห้าจุดห้า หน้าสวยใบใหม่ล่าสุดผมให้ดูก่อน นี่โฟกัสใกล้ๆครับพี่ใครมีแว่นส่องพระเอาเข้ามาจังหวะนี้ต้องเข้าแล้วโฟกัสให้ดูใกล้ๆหลอดใหม่สุดจริงครับพี่แดงยันก้านเลยเวสเกตห้าร้อยสวยๆล้นกระถาง ห้าจุดห้า ครับพี่นี่เลยหน้าสวย แจมโบแจมโบครับผมนี่สายใหญ่
แม่พันธุ์แล้วแหละแม่พันธุ์แล้วแหละก็มี ต้นนี้
ครับพี่ซับรุ่งร
อันนี้หน่อของแท้มีมาแล้วสองหน่อสำหรับต้นนี้นะครับผมนี่เลยจ้ะหน่อที่หนึ่งนี่แล้วก็ หน่อที่สองด้านด้านฝั่งนี้ครับพี่มีสองหน่อมีสองหน่อนี่เลยซับรุ่งโรจน์หน้าเขียวด่างชมพูสวยสุดคุ้มสองร้อยจ้ะพี่พร้อมหน่ออีกสองหน่อสองหน่อกับแม่พันธุ์เฉลี่ยไปเลยครับพี่ตกต้นละประมาณสักหกสิบกว่าบาทอ่ะถ้าถ้าเฉลี่ยสามต้นนะเออนี่เฉลี่ยให้ในในกระถางนี้เพราะว่ามีแม่หนึ่งกับหน่ออีกสอง สองร้อยซับลุ่งโรจน์จ้า
ต้นนี้ครับพี่ต้นนี้ไม้ใหม่ชื่อว่าเจ้าชายกบนะครับผมเป็นไม้พื้นเขียวกัดแดงนะพี่เนาะเจ้าชายกบจัดไปสองร้อยครับพี่และต้นนี้ครับผมอ่าทศกัณฐ์โรงสวนเป็นทศกัณฐ์ด่างเหลืองเดี๋ยวจะกัดเม็ดสีมาในตอนโตครับผมสองร้อยเช่นกันสวยๆครับพี่ต้นที่หนึ่งแล้วกันเนาะทศกัณฐ์โรงสวนสองร้อยต้นที่หนึ่งและต้นนี้ทศกัณฐ์โรงสวนเช่นกันครับพี่ด่างเหลืองสวยแจ่มโบแจ่มฮะใบใหม่ล่าสุดครับพี่นี่เลยด่างเทพทั้งใบสองร้อยต้นที่สองครับพี่ทศกัณฐ์ ลงสวนจ้ะพี่แจ่มแจ่มเลยแล้วต้นนี้นี่เลยโอ้โหเจ้าจันเพนครับพี่ดูใบใหม่ล่าสุดใบที่มือผมแต่กลมบล็อกด่างสวยด่างทุกใบตะแคงแยงข้างให้ดูครับพี่ดูหลอดใหม่นี่เลยไม่มีหลุดแม้แต่ใบเดียวครับพี่เจ้าจันเพนสามร้อยห้าสิบครับพี่ใบกลมบล็อกกลมบล็อกสวยๆครับพี่ด่างทุกใบ ไม่มีหลุดเลยจ้านี่เจ้าจันเพน สวยๆใบ กลมๆฮับเคิงฮับเคิงครับพี่นี่เลยจ้ะ ส่วนต้นนี้ครับพี่นี่เลยเหลืองตัดส้มแดงเช่นกันนะพี่เหลืองอมแดงนะต้นนี้คุณพระช่วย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 ไม่มีช่วยนะพี่คุณพระเฉยอ่ะหน้าแรเจ็บว้าวครับพี่คุณพระห้าร้อยครับพี่นี่เลยหน้าเทพเทพแลแลครับพี่เหลือง ส้มแดงสวยๆแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆนี่เลยครับพี่ดู ใบเบี้ยใบแรกเกิดครับพี่โผล่หน้าออกมาร้องแวะแวะก็สวยเลยจ้ะคุณพระ ห้าร้อยแจ่มจัดปารัดบอกครับพี่ต้นนี้สวยๆเลยจ้าทางด้านนี้อ่าปีแสดงแผงนะพี่เป็นลูกตาลและเป็นหน้า แผงครับพี่ด่างสีสวยๆแบบนี้ครับพี่ห้าร้อยแจ่มๆปีศาจแดงแผงลูกตาลหน้าแผงนะพี่นะสีแบบว่าอมขาวอมชมพูหวานหวานๆนะพี่เนาะปีศาจแดงแผงลูกตาล ห้าร้อยครับพี่ฟอร์มนี้สวยจัดครับผมอ่ะมาท่านนี้ อ่าด้านนี้เป็นดาราดาราครับพี่ดาราใหม่ๆหรือตัวนี้ชื่อว่าดาราซินดี้นะพี่เป็นดาราด่างนะครับผมปกติดาราจะเป็นไม้ป้ายนะนี่เป็นไม้ด่างครับพี่ด่างแบบชมพูเข้มไปทางอมแดงและขอบใบด่างขาวนะพี่ตัดขาวนะพี่ดูขาวหมดเลยนะขอบใบนะพี่นะด่างชมพูเข้มๆเลยดาราซินดี้สองร้อยห้าสิบครับพี่สวยแจ่มว้าวครับพี่นี่เลยไม้จำนวนน้อยอ่าเก็บได้เก็บจ้ะดารา ซินดี้สวยๆครับผมต้นนี้ครับพี่โบบะโบบะเลย ขุมทองจ้าใบกลมๆหน้าหวานๆครับพี่ฟอร์มสวยๆล้นกระถาง ห้าจุดห้า นี่เลยครับพี่ฟอร์มนี้บัลลัมบัลลัม หนึ่งร้อยห้าสิบครับพี่สวยๆขุมทองขุมทองขุมทองอ่านี่เลยใบกลมครับพี่เม็ดแดงตัดชมพูหวานฟอร์มใหญ่ๆนี่ครับพี่ไซส์นี้ยกลงกระถางไปได้แล้ว ใหญ่ล้น ห้าจุดห้า จากครับพี่ขุมทองและต้นนี้ อสงไขยครับพี่หน้าสวยแจ่มว้าวไซส์ใหญ่ไม้หัวแม่พันธุ์ครับพี่นี่เลยพี่ดูหน้าแม่ก่อนชมพูหวานหวานครับผมและทีเด็ดเลยครับพี่นี่เลยหน้าหน่อครับพี่หน่อน้องหน่อน้องนี่มีหน่อมาแล้วหน้าชมพูสวยหวานเลยหนึ่งร้อยห้าสิบครับพี่สวยๆหัวพร้อมหน่ออสงไขยใหญ่ๆเบิ่มๆล้นๆคือลือคือลือล้นกระถาง ห้าจุดห้า นะพี่ไซส์ใหญ่แม่พันธุ์หนึ่งร้อยห้าสิบครับพี่อสงไขยพร้อมหน่อหน้าหน่อนี่หวานแซงแม่ไปแล้วและต้นนี้ครับพี่ไม้มีหน่อเช่นกันไม้หัวมีหน่อครับพี่ต้นนี้ชื่อว่าเศรษฐีบ้านนอกครับพี่นี่เลยด่างสวยๆแจ่มว้าวนี่ครับพี่ฟอร์มเตรียมล้น ห้าจุดห้า อ่ะยกออกมาให้ดูครับผม นี่ครับผมเศรษฐี บ้านนอกครับพี่นี่ดูหน้าหน่อครับพี่แปนแหลนออกมาเลยครับผมด่างเทปจะหาครึ่งหาครึ่งนะพี่เศรษฐีบ้านนอกไม้หัวมีหน่อมาแล้วเรียบร้อยเรียบร้อยครับพี่ไม้จำนวนน้อยจัดในท้องตลาดครับพี่ไม้สวยฝากไว้ด้วยเศรษฐีบ้านนอกห้าร้อย ห้าจุดห้าล้นล้นครับพี่แม่พันธุ์พร้อมหน่อกันไปเลยทีเดียวเชียวครับพี่ให้ดูหน้าหน่อยที สวยจริงอ่า ทางด้าน นี้อ่ะวางก่อนครับพี่อันนี้นี่เศรษฐีบ้านนอก ต้นนี้ครับพี่สามเกลอด่างเหลืองใบกลมๆเม็ดสีตัดแจ่มมาแล้วครับพี่สามเกลอสามเกลอหกร้อยบาทสวยๆครับพี่หกร้อยห้าจุดห้านิ้วล้นๆฟอร์มพุ่งๆแล้วนี่เลยใบแข็งกันแข็งใบกลมครับพี่สามเกลอใบเบี้ยใบล่างยังอยู่ด่างสวยฮาบครึ่งครับพี่หกร้อยสวยแจ่มจัดฟอร์มฟูพุ่ง ห้าจุดห้า และต้นนี้ครับพี่ไวโอเลตเด็ดจริงไม้ด่างม่วงนะพี่แต่ตอนเล็กเขาจะด่างขาวแบบนี้แบบนี้ก่อนนะนี่คือเม็ดทรงเม็ดสีนี่คือแจ่มมากครับพี่ไวโอเลตอ่ะเด็ดจริงสามร้อยห้าสิบครับพี่ไม้สวยไม้ม่วงไม้เนื้อหอมบินออกนอกอีกหนึ่งต้นตามหากันให้ควักแต่ผมไม่มีจำนวน <laughs> ผมมีให้แค่นี้อ่านหนึ่งต้นสวยๆครับพี่ไวโอเลตนี่เลยเด็ดจริงๆสามร้อยห้าสิบครับพี่นี่เลยด่างแบบโบ๊ะมากใบใบใหม่ปื๊ดถูกใจและต้นนี้ด่างเหลืองส้มทอง จัดไปครับพี่ทองตะนาวสีสองใบหลอดแต่ใบใหญ่ มากๆครับพี่นี่เลยหลอดใหม่ก็มาเลยแต่ให้ดูพี่นี่เลยหลอดแดงออกมาเลยครับพี่เหลืองส้มทองทองตะนาวสีสามร้อยครับพี่สวยๆ ห้าจุดห้า นิ้วนี่ผมเอามือทาบไปดูครับพี่เป็นไงสี่นิ้วทาบใบใหญ่มากครับผมนี่สองใบหลอดแต่ใบใหญ่ๆล้นล้นกระถางสามร้อยทองตะนาวสีและและและทีเด็ดวันนี้ครับผมต้นนี้ครับพี่ลูกไม้ร้ายมูกลูกไม้แห่ต้นนี้เป็นไม้ที่แบบว่าด่างขาวพี่ดูขอบใบขอบใบออกม่วงนะพี่นะขอบใบด่างม่วงมานะด่างขาวแล้วก็มีเม็ดทรงเม็ดสีครับพี่แดงชัดเจนเป็นไม้ใบกลมครับพี่ลูกไม้ใบกลม ใบแข็งกันแข็งเดี๋ยวผม ให้ดูใบครับพี่นี่เลยเขี่ยใบให้ดูนี่ให้ดูความแข็งให้ดูความแข็งเออสั่นดุกดิกดุกดิกเลยพี่ไม้ใบแข็งแข็งเป็นไม้ที่ทรงฟอร์มแข็งแรงไม่ต้องใช้ไม้ค้ำพี่สำหรับลูกไม้ต้นนี้ทีเด็ดและมีต้นเดียวไม่มีสำรองครับพี่ห้าร้อยห้าสิบอ่าห้าร้อยสิบจัดให้ครับพี่เปิดให้มีต้นเดียวใบแข็งโป๊กครับพี่สวยแข็งปักลูกไม้ใบกลมห้าร้อยห้าสิบมีต้นเดียวสีสวยสดใส อนาคตไกลครับพี่ต้นนี้อ่า เก็บได้เก็บครับพี่จัดไปต้นนี้มาถามหาที่หลังไม่มีให้แล้วเด้อไม่มีให้แล้วเด้อจัดไปครับผมอ่ะนึกถึงบอนสีสวยนึกถึงสองสามสี่บารมีบอนครับพี่คลิปนี้